อุ๊ย นี่ไง heroic อู้ ตัวหน้าตู้เลย ว้าว อะไรจะโชคดีขนาดนี้เนี่ย บ้า นี่ครับตัวหน้าตู้ครับ Legendary อู้ นี่คือระดับสุดยอดเลยนะครับ Legendary นะ ว้าว โชคดีจัดๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Crypto Ball Z on VMix Yogang Global Mia โฟร์ เอ สาม Still Alive และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Master of Knights นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Tactic RPG จัดทีมต่อสู้นั่นเองนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็เปิด soft launch อยู่บน store ฟิลิปปินส์สิงคโปร์นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมเขาจะให้เราทำการเดินตามช่องนะครับ แล้วก็มีการสลับกันโจมตีด้วย เออ ภาพเกมเนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยอีกเกมหนึ่งเลยนะครับผม บรรยากาศตรงเนี้ยนะครับหน้าเมนูหลักเนี่ยตัวละครมันก็จะทำการแบบว่าเนี่ยครับเก็บเลเวลตรงด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะ ก็คือคล้ายๆกับเป็นระบบ idle เหมือนกันนะครับ เวลาที่เราจะกดรับของรางวัลเนี่ยเราก็สามารถกดรับตรงกล่องตรงนี้ได้นะครับเนี่ยปึ๊บกดเข้ามาเห็นไหมมันจะมีระยะเวลาบอกอยู่นะครับว่าณตอนนี้ตัวละครตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับมันกำลังทำการเก็บเลเวลหาของอะไรต่างๆอยู่กี่นาทีแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เนี่ยกดรับของได้เลยปึ๊บเห็นไหมอ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยเขาก็จะให้เราทำการจัดทีมเพื่อที่จะไปต่อสู้นะครับ ตรง Adventure ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยที่มีนิ้วชี้อยู่นะครับ แล้วก็ลองกดเข้าไปดูปึ๊บนี่ฮะอ่ามันจะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับ ซึ่งก็ก่อนจะไปต่อสู้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการจัดทีมก่อนได้นะครับ สลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ โดยการกดเข้ามาที่ Edit Team ตรงนี้นะครับผมนี่เห็นป่ะอ่าเราสลับได้เลยนะครับว่าจะให้ตัวละครมันอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไง แล้วก็สลับได้นะครับ จะเอาตัวละครไหนเข้าออกอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราขี้เกียจนะครับ เราสามารถกด auto ตรงนี้ได้เลยเนี่ยครับ แล้วก็ให้มันจัดให้นะครับปึ๊บเห็นไหมมันก็จะทำการจัดให้นะครับตามความเหมาะสมเนาะนะต่อมาเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของระบบ spell นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะเอ่อเป็นแบบการ์ดเอาไว้ช่วยเหลือเรานะครับเออเอาไว้ใช้กับคู่ต่อสู้นะครับ หรือว่าจะมีการ buff อะไรให้เราก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่ว่าตัวการ์ดมันจะบอกความสามารถมานะครับ ผมเป็นประมาณนี้นะเอ่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด save ทีมก่อนนะครับโอเค แล้วก็หลังจากนั้นก็คือกดไป battle ได้เลยนี่ครับตรงนี้นะโอเคนะครับ ในส่วนของบรรยากาศการต่อสู้เนี่ยนะครับ ตัวเกมนี้มันจะมีระบบเอ่อ auto ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีระบบการเล่นความเร็วคูณหนึ่งคูณสองนะครับผมอ่าโอเค มีเนื้อเรื่องด้วยเห็นปะอ่าเดี๋ยวผมขอกด skip ข้ามไปแล้วกัน โอเคอ่า confirm ไปนะครับ ในส่วนของการต่อสู้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะว่ามี auto การต่อสู้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคูณหนึ่งคูณสองนะครับเร่งความเร็ว ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปิด auto ไปนะครับ แล้วเราจะต่อสู้เองนะครับสมมุติเราเลือกตัวละครตัวใดตัวละครหนึ่งเนาะเนี่ยแบบนี้ครับผมเขาจะมีช่องให้เราเดินนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกติ๊กเดินตามช่องได้เลยนะครับผมเห็นไหมอ่ากดติ๊กเนี่ยประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะคือจะเป็นการเดินเข้าไปโจมตีแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมเลือกให้ดูตัวหนึ่งปึ๊บนี่ฮะแบบนี้ครับผมอ่ะอันนี้คือเป็นการแบบว่าเดินเองนะครับเออเกมนี้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดมีเวลาเล่นควรจะทำการเดินเองมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเปิดระบบ auto เนี่ยมันอาจจะไม่ฉลาดเท่ากับเราเดินเองนะครับ ถ้าเป็นเกมแนวนี้นะเอออ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอ auto เลยแล้วกันนะครับขี้เกียจคิดนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคนี่มันก็จะต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีการสลับ turn กันต่อสู้ด้วยนะครับ เอ๊นี่เห็นไหมมันจะมี spell card มาช่วยนะครับผม อืม โอเคนี่ฮะ อ่าเร่งความเร็วดีกว่า มันจะได้เร็วขึ้นหน่อยนะครับ แล้วตัวละครเนี่ยนะฮะมันจะมีในส่วนของท่าไม้ตายด้วยนะเออเวลาต่อสู้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเอ่อสามารถใช้ได้นะ มันก็จะมีแบบว่า cutscene ให้เราดูครับค่อนข้างสวยทีเดียว เออซึ่งผมไม่แน่ใจเออนี่ไงอ่ามันจะใช้แบบเมื่อกี้แหละนะครับกำลังจะบอกว่าไม่แน่ใจว่ามันจะใช้หรือเปล่าเออโอเคนี่ อ่าประมาณนี้นะครับในส่วนของการต่อสู้นะ auto ไปแหละนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาว่างที่จะมานั่งเล่นนะนะ โอเค ถ้าตัวละครเราแบบว่าทำการอัพให้มันเก่งแล้วเนี่ยนะครับ level up เยอะๆแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแบบผ่านด่านกันได้แหละนะครับผม อ่ะเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ในส่วนของรูปแบบตัว gameplay นะครับผมนี่สู้เสร็จแล้วก็จะได้รับของรางวัลมาตามนี้เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยจ้า โอเคกด skip ข้ามไปครับในส่วนของเนื้อเรื่องตรงนี้อ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของระบบกาชานะครับเพื่อที่จะสุ่มหาตัวละครต่างๆนั่นเองนะครับมาโอเคกาชาจะอยู่ตรงนี้นะ summon อันนี้นะครับผมอ่ะกดเข้ามาดูเลยแล้วกัน ปึ๊บนี่ครับนะตอนนี้มันจะมีตู้อยู่ตรงนี้ครับตัวที่หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับนี่เห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นการหา spell นะนะครับเออลองดูดิ กดยังไงวะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง นี่นี่นี่อันนี้ อ่าอันนี้ผมสามารถสุ่มหา spell ได้แบบฟรีๆเลยนะครับสิบครั้งอ่ะงั้นก็จัดไปแล้วกัน นี่ครับมาดูฮะ spell ผมจะได้อะไรบ้างอ่ะกดทัดครั้งหนึ่ง มาเฮ้ยน่าจะได้แบบ spell ดีๆอยู่เหมือนกันนะมีสีทองมาด้วยอ่ะ โอ้ สีลุ้งด้วย มาแล้วจ้ะ นี่ฮะ นี่ไง อันนี้อันแรกเลยครับ เดี๋ยวดู อ๋อ นี่ไง อันที่สองก็มีด้วย โอเค ดูอันอื่นก่อนนะครับ อ่า โอเค นี่ฮะ สเปลความสามารถเราก็จะบอกเนาะตามนี้นะครับ โอเค นี่ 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 แล้วก็มาดูนี้ ฟึบ มา จะยิ่งใหญ่หน่อยแล้วครับ อันนี้ อ่า เห็นไหมฮะ มันจะมีบอกความสามารถไว้อยู่นะครับ ว่า แต่ละอันเนี่ยใช้ทำอะไรบ้าง โอเค ต่อมาอีกอันนึง ฟึบ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ได้มาแล้วนะฮะ ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะเจ๋งอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าก็เพิ่งลองเล่นนะนะ เออ เอาโอเค ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเอ่อในนี้บ้างนะครับ ใช้เพชร สามพัน เพชรนะ จริงๆเนี่ยมันมีให้เราสุ่มฟรีๆอยู่นะครับ ตอนแรก แล้วเราสามารถแบบรีโหลดได้ด้วยนะ เออ อุ้ย เอานี้ดีกว่านะ เผื่อจะได้ตัวละครหน้าตู้ตรงนี้มานะครับ จัดไป summon สิบครั้ง โอเค สามพัน เพชรนะครับ เรียบร้อย มาแล้วจ้า โอ้โห เฮ้ย เหมือนจะมีสีทองสีลุ้ง จัดไป ตัวแรกมาแล้วครับ โอ้ ของดี เย่ ตัวหน้าตู้หรือเปล่าอ่ะ โอ้โหย ไม่ใช่ตัวหน้าตู้แต่แบบเป็นระดับ heroic นะครับ ไม่แน่ใจว่าผมมีหรือยังตัวนี้นะฮะ โอเค ต่อไป มา อันนี้น่าจะเป็นระดับ rare ธรรมดานะครับ โอ้ common ไม่ใช่ rare ด้วย มา ต่อไป ฮึบ rare หรือเปล่า อ่า อันนี้เป็นระดับ rare นะครับ สวยน่ารักทีเดียวเชียว โอเค อันนี้เป็น เอ่อ common ครับผม ต่อไปมาแล้ว น่าจะ common อีกเช่นกัน อ่ะ นะครับ มีอีกหรือเปล่าเนาะ heroic เนี่ย โอเค ตัวซ้ำใช่ไหม จัดไป น่าจะหมดแล้วอ่ะ โอ้ อย่าบอกนะว่าได้ rare มาแค่ตัวเดียวแล้วก็ฮีโร่ อุ๊ย นี่ไง heroic อู้ ตัวหน้าตู้เลย ว้าว อะไรจะโชคดีขนาดนี้เนี่ย บ้า นี่ครับตัวหน้าตู้ครับ Legendary โอ้ นี่คือระดับสุดยอดเลยนะครับ Legendary นะ ว้าว โชคดีจัดๆ มาครับต่อไป อู้ อันนี้ก็ระดับ rare โอเคเลย ยังไม่หมดนะเนี่ย อันนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ว้าว เรียบร้อยครับผม โอ้ย ตัวนี้ มาได้เฉย คิดว่าจะไม่ได้นะ นี่ฮะ ถ้าเกิดคุณอยากได้อ่ะ คุณจะต้องเติมเงิน เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะเว้ย ดูดิ ไอตัวเนี้ย แสดงว่าเรทมันออกมันไม่ง่ายนะ แต่ผมได้ว่ะทุกคน <laughs> โอ้โคตรโชคดีเลยอ่ะ ตัวหน้าตู้ชัดๆนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเอ่อมาเปิดกาชานะครับ ประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยตัวละครที่เราได้มานะครับ แล้วก็สามารถที่จะมากด manage ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยกดเข้ามาดูเห็นไหมมันจะมีตรงตัวละครนะครับ ตรงไหน แล้วก็ spell ก็คือตรงการ์ดนั่นแหละนะครับ ที่เราไปสุ่มมานะ อันนี้ก็จะเป็นการเอ่อ setting ของทีมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครดีกว่า โอเคครับ ตัวละครที่เราได้มาใหม่ล่าสุด อยู่ไหนวะ นี่ไงล่ะ นี่มันจะมีขอบชัดเจนนะครับ บ่งบอกเลย นี่ว้าว น่ารักจัง โอเคฮะ แล้วก็มาทำการ up level ได้นะครับ นี่กดเข้ามาแล้วก็ทำการ up level เลย อ่ะมันใช้วัตถุดิบตรงนี้นะครับ เนี่ยด้านบน อ่ะเราก็ดูได้นะครับว่าเราเหลือเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ นี่จัดไป อัพให้มันถึงเลเวลสิบเลยได้ไหมปึ๊บปึ๊บแปดเก้าสิบโอเค อ่ะสิบเอ็ดอ่าถ้าเกิดว่าจะอัพต่อไปอีกนะครับ เนี่ย เราจะต้องใช้ไอ้เจ้านี้ด้วยครับ เนี่ยที่เป็นผงอันนี้นะ อ่าก็จัดไปนะครับ มันจะเป็นเหมือนการแบบอัพนะครับ เพื่อที่จะอัพขั้นขึ้นไปแล้วก็สามารถอัพเลเวลได้ต่อ อ่า ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย นี่อ่าระดับนี้ด้วย ตัวนี้ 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 โอเค ลูซิเฟอร์ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมลืมใส่เอ่อ item ให้เขาอ่ะ อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ ต้องใส่ item หน่อยนะครับ คือมันจะมี item ให้เราใส่ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูได้ ถ้าเกิดมันมีให้ใส่เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นจุดแดงๆตรงนี้เนาะ นะครับ กดเข้ามา แล้วก็กด equip เลย นี่ครับผม ปึ๊บ อ่า ทีนี้ก็ในส่วนของ item เนี่ย กดติ๊กทีนึงนะครับ เราสามารถโปรโมทได้นะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ เนี่ยกดเข้ามา นี่เห็นไหมทำการอัปเกรดเขาได้นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ บูม โอเค เป็นการบวกหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ นะครับผม ตัวละครก็สามารถโปรโมทได้ แต่ว่าเราต้องใช้ไอ้พวกนี้ครับ เออ ไม่แน่ใจว่าหาจากไหนเหมือนกันนะ เดี๋ยวตัวเกมมันก็จะสอนแหละนะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็น spell นะครับ อ่ะ มาดูครับ ตัว spell ก็เราสามารถจัดได้นะ ว่าเราจะเอา spell ไหนเข้า spell ไหนออกนะครับ ตรงนี้เห็นไหมอ่า ที่ผมสุ่มมาได้ใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าเขามีความสามารถบอกอยู่ชัดเจนเนี่ยตรงเนี้ยนะครับผม เออ ลองมาแปลๆดูแล้วกันนะครับ ใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนผมนี่ก็ใช้ Google Translate แปลได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค นะครับผม อ่า แล้วก็มีทีม setting เนาะนะครับ นี่เราสามารถที่จะมาจัดทีม setting ได้นะครับ โอ้โห มีให้จัดเยอะมากเลย เออ นะครับ ทีม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ว่าไปนะครับ สามารถมาจัดได้ เออ โอเค ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ระบบอื่นๆเนี่ยยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็เล่นไปเรื่อย เดี๋ยวมันจะค่อยๆปลดล็อกมานะครับ แล้วก็จะมีของมาแจกตรงซองจดหมายด้วย อย่าลืมก็มาตรวจเช็คดู อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับ ก็ลองมาเช็คดูได้ว่าในกระเป๋ามีอะไร อันนี้เปิดได้ปะเฮ้ย จัดนี้ มาครับ โอ้ เป็นเศษชิ้นส่วนตัวละครนี่เอง โอเคนะฮะ แล้วก็อันนี้กดขยายขึ้นมานะครับอ่ะมันก็จะเป็นพวกเอ่อ setting อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ add พง add เพื่อนไลน์ก็มีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการ craft นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตรงนี้ครับ ตรง ranking เนี่ย ตอนเข้ามาเนี่ยเขาจะให้เรามาทำการสามารถกดรับเพชรได้นะครับ จากตรง Hall of Fame ตรงนี้นะ เออ นะครับ เราสามารถมากดรับได้เนี่ย กดเข้ามาแล้วก็มากดรับเพชรเนี่ย อันนี้คือผมกดรับไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ เออ เอาเพชรไว้ไปสุ่มกาชาอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของความสำเร็จนะครับ ก็อย่าลืมมากดรับนะนี่ฮะอันนี้คือรับได้เห็นไหมก็กดรับไปเลย โอเค อันไหนที่เราอยากไปทำก็กดไปทำนะครับ แล้วก็จะมีกล่องตรงนี้มาให้รับด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครสนใจลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยสำหรับเกมนี้นะจ๊ะ อ่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ไปแล้วครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบายครับ สวัสดีทุกคนครับผม